บ่ได้เฮ็ดอันคลิปเฮ็ดอันมีน้ำเพิ่นเนาะ คาตะเลาะ เป็นสาวเนาะค่ะ
ให้น้องจับก็ได้ไหม
สาวขาเลาะ
ค่ะเป็นสาวขาเลาะ
สาวขาเลาะโอ้ตัวเอสตัวเนี่ย
ค่ะ
เออตัวเอสเนี่ย
แล้ว อันนี้เป็นค่ะสวัสดีค่ะกำนางอำนวยน้อยตีมูลเนาะค่ะ
ฟัง
เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมก็เป็นประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติเนาะ อยู่อำเภอเอราวัณก็คนเดียวนี่แหละ
อืมเก่งกว่าเพื่อน
ค่ะผู้อื่นเพิ่นก็ไปนำบ่ได้เนาะค่ะ
เอาน้อยเอาของชี้ขึ้นด้วยเหมือนคล้ายๆเอาของตีนลงวะ
อันนี้ราคาตีน
บอลเป็นหัวบอกว่ามันน่าจะเป็นหัวตัวเนี่ย
บอค่ะ ค่ะเฮ็ดเป็นตีนค่ะ
เลอ
ค่ะมันมีตรงขั้นอยู่นี่
อื
ขั้นไว้อันนี้จะให้เป็นตีนค่ะเดี๋ยว
ม คล้ายๆเป็นหัวว่าลองเอาขึ้นด้วยเป็นหัวบอกลองดูดิลองดูดิ
ค่ะ เอาลองก็ได้ค่ะ
เออลองดูดิเออ
หัวสวยกว่า
เออ
ตีนสวยกว่า
แล้ว
หัวมันจะ
หัว
แต่คนที่จะไปคิด
สวยกว่าตีนนะ ใช่ไหมเออ
แต่ คนทำเนี่ยคืออยากจะให้เป็นตีนนะคะ
ยังไงมันก็เป็นหัวนะไม่ได้เป็นตีน
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้าห้าลายเนาะปกติของเราเนี่ยจะเป็นตุ้มแต่ทีนี้เราเอาตุ้มออก ค่ะก็เลยเอา ผีตะโขนมาใส่
เอาเอส แต่ที่ตะโคนจะอยู่ใส่
ค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะแนะนำค่ะอันนี้จะเป็นขีดเนาะค่ะ อันนี้ปกติของเราเนี่ยจะเรียกขอน้อยแต่พอมีขอ
อืม
ของ เจ้าฟ้าหญิงเนาะเพื่อนก็เลยจะมาเป็นเจ้าของขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัลเนาะ
อืม
ค่ะปกติน่ะของโบราณเราเนี่ยจะเรียก ขอน้อยค่ะอันนี้จะเป็นนาคค่ะ ตัวนี้จะเป็นนาคน้อยอยู่ด้วยกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นนาคเนาะอันนี้จะเป็นพุ่มดอกไม้พุ่มดอกไม้ที่เราได้มาก็คือ งานประจำจังหวัดเรา ค่ะจะเป็นพุ่มชอบพุ่มดอกไม้ขึ้นมาค่ะ อยู่ตรงนี้นะจะเป็นผีตาโขนนี่ค่ะถ้าลงข้างล่างมันถึงจะเป็นเห็นหัว
พลิกให้
เหรอ
ค่ะ
พลิกให้แม่แก
อ่ะลองลงดิลองลง
ใช่ <laughs> คือขึ้นด้านบนก็กลับหัวลง
เอาบางทีมันเป็นหัวบ่แบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะจะเป็นหัวอันนี้จะเป็นหน้าอันนี้จะเป็นพุ่มนี่นะคะอันนี้จะเป็นหัวผีตาโขน้
โอ มีเขาแบบเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะหัวก็ดิ่งลงเนาะ
เออมีเขามีเขาอืมอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นดอกพิกุลดอกพิกุลเราจะเอามาจาก ผ้า ที่เราทำประจำอยู่ในกลุ่มของเราคือลายดอกพิกุลนะคะ
อืม
ก็เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นผ้าห้าลายเนาะ
อืม
ที่เราเป็นเอกลักษณ์ของประจำกลุ่ม คือเราคัดสรรกันขึ้นมาเป็นผ้าเอกลักษณ์ของประจำกลุ่มของอำเภอเอราวัณ ค่ะจะเป็นรายชื่อของเขาจะบอกว่าขอนาคน้อยพุ่มดอกไม้ค่ะ จะเป็นผ้าห้าลายอยู่ด้วยกันทีนี้ ตุ้มเราไม่ได้เอาใส่เพราะว่าเราจะเอาผีตาโขนมาใส่ลองดูว่ามันจะเข้ากันได้ไหม ก็เลย สรุปแล้วก็เลยโอเคได้ มันจะมัดอยู่ด้วยกันกับต้นพุ่มดอกไม้ เนาะ มันจะมารวมกัน อันนี้จะเป็น ลายประจำของกลุ่มเรา ที่เราทำคือทุกคนทำได้หมด อยู่ที่นั่นน่ะไม่ใช่ว่าจะทำเป็นเฉพาะยายอำนวยเนาะ เพราะว่าทุกคนนี่คือเมื่อเห็นแล้วก็ทำได้หมด ตั้งแต่ขอเจ้าฟ้าหญิงก็ทำได้หมดทุกคนที่เรารับไป ค่ะอันนี้ก็เป็น แบบที่เราทำชิ้นนี้ก็เจ็บเอง ค่ะ ทำเองขบวนการทำเองหมดทุกอย่าง จะไม่ได้ไปจ้างไปหา <laughs> เลยราคาแต่ละชิ้นงานมันก็เลย ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มมากมายเพราะว่าแรงงานเราทำเอง
อันนี้เป็นผ้าฝ้าย
<laughs> เพราะว่า ค่ะ
อันนี้เป็นฝ้ายหรือไหม
เป็นผ้าฝ้ายค่ะเพราะว่าโทรมาถามหัวหน้าแล้ว
อ๋อ
แต่สอดดิ้น
บอกว่า
อ๋อ
เอาไหมได้ไหมหัวหน้าเพราะว่าแม่น่ะถนัดทางด้านไหมไม่แม่เพื่อนให้เอาผ้าฝ้ายก็เลยจำใจทำผ้าฝ้าย
ฝ้ายทั้งพุ่งทั้งยืนเหรอคะหรือว่าผ้า
ค่ะเป็นเส้นค่ะเป็นฝ้ายทั้งพุ่งทั้งยืน
เดี๋ยวหนูขออนุญาตดู
ค่ะเราสอดดิ้นค่ะ
ว่ามัน อ๋อครึ่งหนึ่งสอด มันเส้นเยอะ
ค่ะ
ย้ายคันให้มันตีบเจ้าเอาลายอื่นเจ้าบ่เอาลองใส่ว่าได้ที่งาน เอาตัวเอสมันส่วนตัวสุดตีบ นะที่ได้งานตัวนี้
อ๋อทำไมฝั่งนี้ไม่มีดิ้นแต่ทำไมฝั่งนี้มีดิ้นหรือทดสอบ
นั่นนะอันนี้เป็น ชั้นไพ่ชั้นมันเลยใช่ไหม
ทดสอบดูค่ะ
อ๋อทดสอบ
<laughs> ไอ้ที่สอดดิ้นกับไม่สอดมันจะแตกต่างกันไหมอย่างนี้นะคะหัวหน้า
ไม่สอดดิ้นสวยกว่า มันเลี่ยมมันนะ
ก็ ค่ะก็ทีนี้พอทอออกมาเสร็จก็เลยเรียกกลุ่มมาดูว่า
อืม
อันนี้ไหม
อันนี้น่ะ
อืม
คือเราสอดดิ้น
อันนี้
อันนี้ไม่สอดจะโอเคตัวไหนสรุปแล้วในกลุ่มรวมกัน
สอดไม่สอดดิ้นนะสวยนั่นน่ะ
ก็เลยบอกว่าสอดดิ้น
ไม่สอดดิ้นสวยกว่านะ
<laughs> ก็เลยได้สอดดิ้นค่ะ
อันนี้เพื่อนบอกว่าฝั่งนี้
ค่ะ
จริงๆอย่างนี้สวยคนละแบบ อันเนี้ยสวยแบบหรู
ค่ะ มันจะแบบว่า
อันนู้นสวยเรียบง่าย
อืมมันสวยแบบไทยเลยไงตัวนั้นน่ะ
ค่ะ สวยแบบไทย
แต่เวลาไม่สอดดิ้นน่ะลายอันนู้นอาจจะชัด
ค่ะตอนนั้นจะไม่สอดดิ้น
แต่
อันนี้มันไม่ลายตาไงตัวนี้มันลายตา
คือจะทำมาเป็นสองอย่าง ค่ะ
ลายตา
อันนี้คือออกความเห็นด้วยกันว่าเวลาทอออกมาแล้วตัวนี้น่ะสอดดิ้นตัวนี้ไม่สอดจะเอาตัวไหนดีเอาสอดดิ้นเพราะว่าเราไม่เคยทำผ้าสอดดิ้น
แต่
อืม
ในสมาชิกกลุ่มของเรานะคะ
แม่ต้องปรับใหม่เรื่องตีน
สวยคนละแบบสวยคนละแบบ
สวยคนละแบบ
ค่ะ
นะแล้วก็ทำเป็นหัวด้วยมันจะไม่ได้ต่ำมียาวขนาดนี้มีหัวมีตีนไปในตัวเลยแม่
ใช่ค่ะ ถ้าอันเนี้ยถ้าใส่กับแบบออกงานหรืออะไรนะจะตรงเนี้ยจะโอเค
อันนี้นะพอดี
ค่ะ
อนาคตเด้อไม่ได้ว่าผืนนี้นั่นนะเออจะได้สวยแต่ผมว่าไม่ต้องสอดดิ้นเนี่ยสวยนั่นน่ะเป็นเรียบเรียบงามๆนะ
ไม่ต้อง ค่ะค่ะได้ค่ะหัวหน้าเดี๋ยวจะทำให้ อืม ค่ะ
มันจะได้ประหยัดดิ้นอีก
เออ
แล้วราคาจะถูกลง
ทั้งกระบวนการทั้งหมด
อืม
จนเป็นผืนนี้เท่าใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
อันนี้ เร่งเนาะ เพราะว่าตอนที่ไปกับหัวหน้าน่ะหอกำมันมี ไป โคราชด้วยกันน่ะ
อืม
แม่หอกำมันมีแม่กลับมาทออยู่3
อืม
วันกับ2 คืน
เออเก่งไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
แม่นค่ะ จนว่าลูกว่าแม่
ไม่รวมตั้งแต่มัดรวมตั้งแต่มัดจนทอเป็นมาเป็นผืนนี้
ผ่าพื้นนี่
ผ่าก็
ค่ะก็รวมแล้วมันก็เป็นถ้าเราบวกลบคูณหารมันก็ตกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งอาทิตย์
หนูครับเอาด้านที่ไม่มีดิ้นขึ้นมานำเออแล้วที่ขายเขาได้พื้นเนี่ย
เม็ด
ค่ะ
ขายเท่าไหร่
เม็ดละ
อยู่ตรงนี้น่ะก็ขายแพงเราขายเม็ดละ500เท่าละ
เออ เอออันนี้ประมาณ1,500 3 เม็ดเป็นบ่
อ๋อ สวย
ค่ะ
สามเม็ดพันห้า
เออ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 ก็ไม่แพงดีดีดี
สวยสวย ถ้า อ่ะ ถ้าไม่ใส่ดิ้นนี้เม็ดเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่ใส่ดิ้น
เม็ดละพัน
ก็อยู่ก็เม็ดราคาเดียวนี่แหละค่ะ
ไอ้หนูลองใส่
เม็ดราคาเดียวโอ้โห
อ๋อ ราคานี้แหละ
เอาเหรอ
ตายตัว
ไอ้หนูลองใส่แบบผ้าเลยดิแบบ
ให้น้อง ให้ใส่แบบ
หนูใส่แบบผ้าดู
ใส่แบบนี้เลย
ผ้า
ตัวสูงอ่ะลองใส่ดูลูกเออตัวสูง
อ่า
เอาใส่ไปโชว์ข้างล่างด้วย
เพราะว่าปกตินั้นเรา
สวยนะสวย
จะย้อมครามค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เราระยะเวลาที่เราจะย้อมครามคือมันต้องลงหลายครั้ง
อืม
ใส่เป็นสิ้นปกติ
เรา จะไปทอ
ใส่
ครับ
น่ะมัน
เป็น
เป็นสิ้น
กลัว
สิ้น
ปกติ
ไม่ทัน เนาะ ถ้าว่าเราจุบหม้อครามน่ะจะสวย
อันนี้สีธรรมชาติหรือสีอะไรคะ
ค่ะอันนี้เป็นสีเคมีค่ะ
สีเคมี
เพราะว่าถ้าเราจะมาย้อมครามน่ะมันจะไม่ทัน
อืม
เพราะว่าระยะเวลาการทอ มันก็ไม่นานหรอกแต่เวลาการย้อมน่ะมันจะนานเพราะว่าครามเนี่ยถ้าจะให้ได้สีนี้ก็อยู่ประมาณสี่วัน เพราะว่าแต่ละวันเราจะย้อมวันละหนึ่งครั้ง
อืมเอาละเนาะใครถามอีกไหมครับ
ค่ะ
อืมเอาพ่อเนี่ยแม่บุญผู้ถามขาย1,500ผืนเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็สวยอยู่
ไอ้หนูพันให้เรียบร้อยมา
หนูใส่ไม่ต้องถอดเลยได้โอกาสแล้วเราอ่ะไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องซื้อ ใส่แล้วเอากลับเลย
อันนี้ของหนองน้ำใสครับท่าน <laughs> หนองน้ำใส
ฟ้าฟ้า
เออมีฟ้า
ฟ้าอมเขียวอ่ะฟ้าคราม
เออ เอาแบบไม่มีดิ้นให้เพื่อนดูด้วยหนูจ๋าอยู่ตรงไหนอันนี้มันมีดิ้นลูกอันมีดิ้นมีดิ้น คือเขาทำไม่มีดิ้นก็มีครับหน่อยหนึ่งไม่มากหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งให้เพื่อนดูให้ท่านนายกดู
ทำให้
ไป
เออนะ
เป็น
ไม่ได้
ครับมันจะต่างกันไหมท่านมีกับไม่มีครับตัวเนี้ย
ตัวอย่าง
เออเออจะต่างกัน
มันก็สวยไปคนละแบบ
ครับสวยคนละแบบ
สั่งได้นะคะ สั่งได้ค่ะ
เม็ดละ500ว่างั้นเนี่ยพอซื้อได้เนี่ยบ่แพงได้เม็ดละ500เนี่ยก็หิมัดมีได้
ก็จะมีลายหน้าผีตาโขนลาย
เออ ก็มีผีตาโขนมีลาย
ของ
ก็เป็นพุ่ม
ขอน้อย
พุ่มดอกไม้
ดอกไม้
ลายดอกไม้ครับแต่นะมีครบลายอยู่อืม
มี
มีครบลายอยู่ครับ
ค่ะลาย
ลายพุ่มดอกไม้ครับ
และพุ่มดอกไม้
พุ่มดอกไม้ลายเอส
เป็นพุ่มดอกไม้ เป็นพุ่มดอกไม้
ผีตาโขน
ผีตะโขนครับที่ท่านจับตรงนั้นนะ
เนี่ยนะ
มีพุ่มดอกไม้
อันนั้นต้นดอกไม้
พุ่มต้นดอกไม้
สลับผีตะโขน
ต้นดอกไม้หรือพุ่ม
ค่ะอันนั้นพี่
นะครับผีตะโขนนั่นน่ะอย่าว่า
ดอกไม้
ต้น
ต้นพุ่มดีกว่าพุ่ม
เป็นพุ่ม
พุ่มดอกไม้
ดีกว่า
แต่เหมือนต้นดอกไม้
นาเฮล นาเฮลค่ะ
บออย่าว่าต้นไม้นะบอกว่าพุ่มดอกไม้จบ
พุ่มดอกไม้
ดอกไม
อย่า
้
อ๋อ
ว่าของคนโน้นคนนี้มันยุ่งเอามาใส่
อ๋อค่ะพุ่มโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
ให้ว่าพุ่มดอกไม้จบไปโลด
ค่ะพุ่มดอกไม้ค่ะพุ่มดอกไม้ค่ะ
จะเป็นพุ่มดอกไม้ค่ะ
เออ
เพราะว่ามันอยู่ที่ศาลากลางเราจัดทุกปีมันก็เห็นเนาะ
เออเออ
อ่า
เออ
โอเคค่ะพุ่มดอกไม้ค่ะ
เราก็เอาตรงนั้นไปใส่
อานุ